ช่วงนี้เงินฟืดฝืด อยากจะไปขอยืมเงิน อยากจะไปกู้เงิน กู้ยังไงให้ผ่าน กู้เงินครั้งนี้หรือขอยืมครั้งนี้จะผ่านไหมนะคะมาดูกัน ให้เลือกเลยนะคะ ใบที่ 1 ไพ่ใบที่ 1 ไพ่ใบที่ 2 และไพ่ใบที่ 3 ค่ะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะแทนแทนถ้าคุณยื่นกู้แบงค์ค่ะ เขาบอกว่าอาจจะต้องมีการเรียกตรวจเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ให้เตรียมนะคะ เรื่องเอกสารการเงินหรือ การค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยให้เตรียมพร้อมให้ดีนะคะ มีการเรียกแน่ๆนะคะ แต่ก็อาจจะผ่านก็ได้นะ โอเค ส่วนไพ่ใบที่2นะใครเลือกไพ่ใบที่2ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกู่แบงก์กู่เพื่อนกู่แม่กู้ญาติพี่น้องได้จ้าเขายินดีที่จะให้คุณยืมนะคะ กู้ได้แต่ก็ไปพูดคุยดีๆนะคะ รับรองเขาก็ให้ความเมตตาเป็นว่ากู้ได้นะจ๊ะส่วนใบที่3ค่ะใบนี้ใครที่เลือกใบที่3เขาบอกว่าโอ้โห จะกู้เนี่ย มันต้องไปง้อขนาดหนักอะคือต้องไปง้อต้องไป ลดศักดิ์ศรีในการที่จะไปขอ ถ้าคุณยอมนะที่จะลดศักดิ์ศรีตัวเองไปขอกู้ยืม ซึ่งถามว่าแบงค์ได้ไหมไม่น่าจะได้ แต่ถ้าเป็นแบบ ญาติพี่น้องกันนะคะ เพื่อนฝูงกันเนี่ยก็ เราต้องยอมอ่อนข้อมากๆนะคะเรียกได้ว่า ไปขอเลยล่ะนะอันเนี้ย ก็ถ้าทำใจได้ก็ทำถ้าทำใจไม่ได้มันเดือดร้อนจริงๆเนี่ยเขาก็พอจะช่วยได้แหละแต่เขาก็คงจะมีเงื่อนไขและเล่นตัวหน่อยคุณต้องใช้ลูกตื้อหน่อยเอางี้ดีกว่านะใช้ลูกตื้อหน่อยก็อาจจะได้แต่แบงค์เนี่ยไม่ได้นะคะถ้าเป็นในระบบไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยโอเคแต่ต้องตื้อนะจ๊ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้เขาเอ็นดูเราให้เขาเห็นใจเรานะคะแน่นอนอ่ะเวลาเราพูดคุยเราก็ต้องขอความเห็นใจในเรื่องของความเดือดร้อนนะคะและที่สำคัญคุณต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะคืนนะคะเมื่อไหร่ถ้าไม่มีพอถึงกำหนดแล้วไม่มีคืนก็ต้องบอกห้ามหนีหายไปเด็ดขาดมันคือต้องการ สร้างความจริงใจนะคะแสดงความจริงใจและสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วยนะคะก็ฝากไว้ค่ะ